สวัสดีค่ะ Mamaew Laewtaerom กับภาพจิตวิทยาทายนิสัย EP ที่ 2 สิ่งแรกที่คุณเห็นในภาพคืออะไร จะบ่งบอกนิสัยใจคอของคุณ มาต่อกันเลยนะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ ภาพที่ 5 สิ่งแรกที่คุณเห็นคือ หัวกะโหลก ทายว่าคุณเป็นคนที่มีเหตุผลนะ แต่บางครั้งก็แอบขวางโลกอยู่บ้าง แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่ คุณก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนที่มักจะปรับตัวได้ดีอยู่เสมอ ถ้าสิ่งแรกที่คุณเห็นคือ ผู้หญิง ทายว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนต่อโลก จนถึงขนาดที่ว่า ปัญหามันเกิดอยู่ตรงหน้าแล้ว แต่คุณกลับมองไม่เห็น และด้วยเหตุนี้นี่เอง ที่มักจะทำให้คุณตกอยู่ในจุดที่ยากจะรับมืออยู่บ่อยๆ ภาพที่ 6 สิ่งแรกที่คุณเห็นคือ ผู้หญิงเป่าเครื่องดนตรี ทายว่าคุณเป็นคนที่ชอบเข้าสังคมมากๆ รักสนุก ปาร์ตี้เก่งเวอร์ คือเป็นคนที่ชอบอยู่กับเพื่อน ชอบมีเพื่อนเยอะๆ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งที่คุณอาจจะต้องทำใจยอมรับคือ ด้วยความที่คุณเป็นคนเข้ากับคนง่าย และมักจะเป็นจุดสนใจนั้น ทำให้คุณมีศัตรูอยู่ไม่น้อยเลยล่ะ หรือสิ่งที่คุณเห็นคือ หน้าคน นิสัยจะตรงข้ามกับเมื่อกี้เลย สำหรับคุณแล้ว ปาร์ตี้คือฝันร้าย ทำลายชีวิตที่สงบสุขแบบสุดๆ คุณเป็นคนที่เกลียดการเข้าสังคมเอามากๆ ชอบอยู่คนเดียวมากกว่าในกลุ่มคนเยอะๆ เพราะคุณมักจะเหน็ดเหนื่อยทุกครั้งที่ต้องพบปะใครต่อใคร ภาพที่ 7 ถ้าสิ่งแรกที่คุณเห็นคือ ต้นไม้ คุณเป็นคนที่มีพลังอยู่ในตัวเสมอ แถมยังชอบค้นหาอะไรใหม่ๆเข้ามาเติมเต็มชีวิตอยู่ตลอด คุณเป็นคนที่ขี้เบื่อง่าย ถ้าชีวิตจืดชืดไร้สีสัน คุณจะรู้สึกไม่โอเค คุณชอบที่จะเห็นการเจริญเติบโตของตัวเองมากกว่า หรือสิ่งที่คุณเห็นคือ หน้าคน ทายว่าคุณเป็นคนมีเหตุผลนะ ชอบคิดคำนวณถึงผลดีผลเสียอยู่บ่อยๆ เป็นคนที่มักจะวางแผนให้กับชีวิตอยู่เสมอเลยล่ะ ภาพที่ 8 สิ่งแรกที่คุณเห็นคือ หน้าคน สำหรับภาพนี้ใครที่มองเห็นเป็นหน้าคน ทายว่าคุณเป็นคนเข้าถึงค่อนข้างง่าย เป็นมิตรเข้ากับใครต่อใครได้แบบสบายๆ และมักจะได้รับคำชมจากคนรอบข้างอยู่บ่อยๆด้วย หรือสิ่งแรกที่คุณเห็นคือ คนสองคน ทายว่าคุณเป็นคนที่ทำสิ่งต่างๆออกมาได้ดีถึงดีที่สุด โอกาสที่จะประสบความสำเร็จในอนาคตมีมากกว่าคนอื่นๆ เป็นคนที่อาจจะดูเก่งไปหมดทุกอย่าง แต่ในทางกลับกัน ความเก่งความทะเยอทะยานนั้นกำลังจะทำลายสุขภาพของคุณในอีกไม่ช้า เพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ และภาพที่ 9 คือ สิ่งแรกที่คุณเห็นคือ ต้นไม้ สำหรับภาพนี้ถ้าใครเห็นเป็นต้นไม้เป็นอันดับแรก ทายว่าคุณเป็นคนที่มีสัญชาตญาณดี แม่นยิ่งกว่าหมอดูอีก คุณเป็นคนที่ชอบอยู่นิ่ง ไม่ชอบทำอะไรเลย ความปรารถนาที่คุณใฝ่ฝันที่สุดคือ การไม่ต้องทำอะไร อยู่แบบสบายๆไปวันๆ ตรงกับคุณใช่ไหมล่ะ หรือถ้าสิ่งที่คุณเห็นคือ เสือ ทายว่าคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมาก เป็นคนที่กล้าเผชิญหน้า กล้าได้กล้าเสีย ถ้าได้ลองตัดสินใจอะไรไปแล้ว จะค่อนข้างเด็ดขาดและทุ่มเทแบบสุดๆ ที่สำคัญคือ คุณเป็นคนร้ายๆ อารมณ์ร้อน และต้องมีคนคอยดึงอยู่ข้างๆเสมอ เป็นยังไงบ้างคะ สิ่งแรกที่คุณเห็นตรงกับคุณบ้างหรือเปล่า เม้นมาบอกกันด้วยนะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบ Like กระทืบ Share กระทืบปุ่มกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Mamaew Laewtaerom ด้วยนะคะ บ๊ายบาย